โอเค เป็นไงดูเบาเท้าขึ้นไหมต่างจากรอบแรกไหม
ก็เหมือนช่วงที่มันเป็น walking street มันดีขึ้นเหมือนกัน
การพุ่งการออกตัวเนี่ยนะตีนต้นเนาะ
มันก็ เมื่อกี้เหมือนกับมันมีแรงบิดเยอะขึ้น
มีแรงส่งขึ้นนะคะจากเมื่อก่อนต้องเหยียบลึกกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ กดนิดนึงต้องกด
ใช่เพราะตอนแรกเรามาต้องกดเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเบา
มันพยายามจะไต่ขึ้นเอง
ค่ะ
ครับ
พอเราแตะเอาเท้าจากเบรกอะค่ะมันจะพุ่งขึ้นเลยเหมือนกับมีกำลังส่งแต่เป็นเมื่อก่อนต้องแตะ
ครับ ต้องแต่นิดนึง
ใช่แล้วเป็นเมื่อก่อนนะใช้เกียร์ออโต้ถอยหลังเนี่ยมันก็จะอืดต้องเหยียบลึกถูกไหม
ครับ ครับ ก็เมื่อกี้ตอนนี้ตอนที่จอดอยู่มัน
เมื่อกี้ได้เหยียบขึ้นมา
ตอนที่มันไหลขึ้นมาเองนะ
ใช่ใช่
ตรงกระทั่งล้อหน้ามันมาติดตรงเหล็กนั่นแหละมันก็ต้องไอ้นี่มานิด
ค่ะ ติดเนินใช่เป็นเมื่อก่อนมันจะไม่ยอมไหลต้องส่ง
มันก็จะไม่ขึ้นนะเพราะอันนี้มันสูง
ใช่เป็นออโต้นะคะดีขึ้นนะคะดีต่างทันทีนะคะตัว600
ก็ดีขึ้น
บาทใช้ดีฝ่าแนะนำนะคะ P-SAVE ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
P-SAVE Super Turbo ติดแล้วรถของคุณหายอืดหายตื้อเครื่องนิ่งหายสั่นลดควันดำ ช่วยประหยัดน้ำมัน ตีนต้นมาปลายไหลลื่น ดีเซลและเบนซินลดระบบหัวฉีด ติดตั้งสวมเสริมเท่านั้น ไม่ต้องดัดแปลงไม่มีหมดอายุ ดีฟังผลต่างทันที หากลูกค้าติดอุปกรณ์สวมอย่างอื่นมา สามารถใช้ควบคู่กันได้ อุปกรณ์ใช้ไปยาว ไม่ต้องมาดัดแปลง ไม่ต้องมานั่งดูแลรักษา และดีฟังผลต่างทันที ผลงานมีใน YouTube และเพจร้าน รับติดตั้งและจัดส่งผลงานเพียบ ทั้งคลิปติดตั้งและรีวิวฟังผล ติดจริงลูกค้าจริง หน้างานจริงหน้างานสดทุกคัน พร้อมจัดส่ง มีสาขา 26 สาขา รับติดตั้งและจัดส่ง P-SAVE Super Turbo